วิทยาศาสตร์และอวกาศยังมีหลายเรื่องราวรอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบและในวันนี้ช่อง World of Science ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่มีการยืนยันแล้วรวมไปถึงทฤษฎีความเป็นไปได้มาอัปเดตให้ฟังกันแต่ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยและในวันนี้เรื่องที่เรานำมาก็คือ วิทยาศาสตร์หรือแค่จินตนาการเกี่ยวกับการค้นหามนุษย์ต่างดาว วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของคำถามที่ยิ่งใหญ่คำถามที่อยู่ในจินตนาการของมนุษย์มาอย่างยาวนาน มนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงหรือ วิทยาศาสตร์ได้พัฒนาไปไกลเพียงใดในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกและมันเป็นเพียงจินตนาการหรือมีความเป็นไปได้จริง การค้นหามนุษย์ต่างดาวเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เราเริ่มเข้าใจจักรวาลรอบตัวกล้องโทรทัศน์พาเราไปเห็นดวงดาวแต่ละดวงดาวกลายเป็นปริศนาว่ามีสิ่งมีชีวิตหรือไม่ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบดาวเคราะห์ในระบบสุริยะอื่นๆ ซึ่งอาจมีสภาพที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์เหล่านี้เป็นก้าวสำคัญที่อาจเปิดเผยความลับของมนุษย์ต่างดาว การค้นหามนุษย์ต่างดาวไม่เพียงอาศัยการสังเกตทางดาราศาสตร์แต่ยังต้องใช้เทคโนโลยีทันสมัยเช่นกล้องโทรทัศน์อวกาศและเครื่องมือตรวจวัดแสงที่ซับซ้อนในการค้นหาสัญญาณชีวภาพ ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์พยายามตรวจสอบสัญญาณวิทยุจากอวกาศเพื่อค้นหาสัญญาณที่อาจเกิดจากสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดในจักรวาล โครงการเซตตี้ซึ่งเน้นการค้นหาสัญญาณจากมนุษย์ต่างดาว มีบทบาทสำคัญในการค้นหาสัญญาณวิทยุที่ส่งมาจากอวกาศแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันถึงการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว ดาวอังคารเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่ถูกสำรวจอย่างจริงจังที่สุดเนื่องจากสภาพแวดล้อมที่อาจเหมาะสมต่อสิ่งมีชีวิตนักวิทยาศาสตร์หวังว่าการค้นหาสัญญาณของจุลินทรีย์ในอดีตจะเป็นคำตอบเบื้องต้น ยูโรปาซึ่งเป็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีมีน้ำแข็งปกคลุมซึ่งเชื่อกันว่ามีน้ำของเหลวอยู่ภายในการค้นหาสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรใต้น้ำแข็งบนยูโรปาจึงเป็นอีกหนึ่งความหวังของนักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์พยายามหาสารอินทรีย์เช่นคาร์บอนและน้ำซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของสิ่งมีชีวิตบนโลกการค้นพบโมเลกุลเหล่านี้ในอวกาศอาจนำไปสู่การค้นพบมนุษย์ต่างดาว การค้นหามนุษย์ต่างดาวยังมุ่งเน้นไปที่ระบบดาวที่อยู่ใกล้โลกซึ่งอาจมีดาวเคราะห์คล้ายโลก การศึกษาดาวเคราะห์เหล่านี้อาจช่วยให้เราเข้าใจถึงสภาวะที่เอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต การส่งสัญญาณออกไปสู่อวกาศเพื่อหวังว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆรับสัญญาณและตอบกลับมาถือเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการค้นหามนุษย์ต่างดาว มีทั้งผู้เชื่อและผู้สงสัยเกี่ยวกับการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาวนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลในขณะที่บางคนเชื่อว่าจักรวาลเป็นที่ว่างเปล่าที่มีเพียงเรา การค้นหามนุษย์ต่างดาวทำให้เราตั้งคำถามถึงความหมายของคำว่าสิ่งมีชีวิตว่าสิ่งมีชีวิตต่างดาวอาจมีรูปลักษณ์และรูปแบบที่ต่างจากเราอย่างสิ้นเชิง แม้เรายังไม่ได้ค้นพบมนุษย์ต่างดาวแต่การค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ยังคงดำเนินต่อไป โดยมีความคืบหน้าและความท้าทายมากมายที่รอเราอยู่ สุดท้ายนี้แม้การค้นหามนุษย์ต่างดาวจะยังเป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างการศึกษาแต่ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเข้าใจถึงความกว้างใหญ่ของจักรวาลและไม่ว่ามนุษย์ต่างดาวจะมีอยู่จริงหรือไม่ความมุ่งมั่นของมนุษย์ในการค้นหาคำตอบยังคงสว่างไสว